只此今生就这样已足够。
ตอนที่55อัปลักษณ์ มีหยวนจัวจงทะลวงค่ายก่อน จากนั้นหวังเสี่ยวผิงตบท้าย พวกเขาจูลู่เหล่านี้ล้วนเป็นพวกฉลาดเฉลียว รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง ส่วนมากไม่มีความคิดฝืนต่อสู้เอาชนะ สตรีพราวเสน่ห์เห็นแล้วท่าไม่ดี จึงรีบเก็บผีเสื้อคู่นั้นกลับมา สองผีเสื้อบินเวียนวนรอบตัวนางก่อนประสานเป็นตัวเดียวกัน นางเก็บเข้าไปในชายแขนเสื้อ เป็นที่ยอมรับว่ากระบี่เซินซูของบูตึงและดาบทักษิณเรืองรองของกู้เจี้ยนถังเป็นอาวุธยันอันดับหนึ่ง กู้เจี้ยนถังอยู่ในแกนกลางแห่งราชสำนัก สำหรับยุทธภพแล้วเป็นเพียงรูปปั้นที่ห่างไกลเอื้อมไม่ถึง แต่หวังเสี่ยวผิงนั่นแตกต่างออกไป ถือว่าเป็นดาวพิฆาตในชีวิตของพรรคมารที่เคยศึกษาวิชานอกรีต สำแดงไสยศาสตร์อูกู่ต่อหน้าหวังเสี่ยวผิง เท่ากับรังเกียจว่ามีชีวิตยาวนานเกินไปแล้ว กระบี่ยันของหวังเสี่ยวผิงเรียกได้ว่าหนึ่งกระบี่ทลายหมื่นศาสตร์ เพียงแต่จอมมารหลายคน รวมถึงลู่หลิงกุยนับว่าเลิศล้ำติดอันดับในเขาจูลู่ ต่อให้เห็นผู้ลุ่มหลงกระบี่ของบูตึงเข้ามาประชิดตัว หน้าก็ไม่ถอดสี ลู่หลิงกุยยิ่งทำหน้าเฉยเมย เอ่ยเสียงเบา เขาจูลู่รอคุณชายมาเยือนที่ด้านหลังเนินหางมังกร เพียงเพื่อเชิญคุณชายเข้ารับตำแหน่งโหในเขา ไม่มีความคิดทะเลาะวิวาท ที่รวมคนมามากสักหน่อย ก็เพราะกังวลว่าคุณชายจะรังเกียจว่าเขาจูลู่จริงใจไม่พอ ลู่หลิงกุยที่พูดจาไม่เก่ง กำลังเรียบเรียงคำพูดอย่างระวัง แต่ถูกเสียงหัวเราะกังวานใสของหูชุนหยาที่ไม่เคยหลาบจำตัดบท คราวนี้โจชินหูและคนอื่นๆไม่ได้ตำหนินาง เนื่องเพราะเหตุการณ์ตรงหน้าช่างผิดจากที่คาดการณ์ จอมมารที่ควบขี่บน20ม้าด้านหลังลู่หลิงกุย ต่างมีปฏิกิริยาแตกต่างกันไป กระซิบกระซาบแก่กัน สีเฟื่องเหนียนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นักพรตบูตึงผู้พกกระบี่ไม้ทอ มาอย่างเร่งรีบจากไปอย่างรีบเร่ง เพียงครู่เดียวก็ทิ้งทุกคนไป อาจเพราะไม่ชอบให้สีเฟื่องเหนียนเป็นจิ้งจอกอาศัยบารมีพยัคฆ์ วันนี้สีเฟื่องเหนียนอารมณ์ดีเป็นพิเศษ จึงไม่ถือว่าคนในพรรคมารขวางทางแล้วทำให้เสียบรรยากาศ เอ่ยว่า หากเขาจูลู่มีความจริงใจ ก็ให้ประมุขมาพบข้าด้วยตนเอง ไม่เช่นนั้นไม่ต้องเจรจา เข้าภูเขาเป็นโหรือ มีหน้าเสนอออกมาได้ จอมมารที่นั่งภูผาชมฟ้าดินจนชินแล้ว บัดนี้ต่างนึกขึ้นได้ว่า คนชายหนุ่มตรงหน้า ย่อมได้รับสืบทอดตำแหน่งเป่ยเหลียงอ๋องเข้าสักวัน ฟานอ๋องของหลีหยาง มีผู้ใดมากอำนาจบารมีไปกว่าเป่ยเหลียงอ๋อง คราวนี้เขาจูลู่จิตใจคับแคบไปแล้ว ลู่หลิงกุยยังอารมณ์ดี ไม่มีความเห็นใดต่อเรื่องนี้ เพียงยิ้มชอบกล ผู้แซ่ลู่เคยโชคดีได้เห็นท่านประมุขครั้งหนึ่ง ท่านประมุขกล่าวว่ามีความสัมพันธ์ลึกล้ำกับคุณชาย ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้แซ่ลู่ก็ไม่กล้ากระทำโดยพลการ ขอกลับไปพบท่านประมุขบอกความต้องการของคุณชาย สีเฟิ่งเหนียนยิ้มถามว่า ฟังจากน้ำเสียงเจ้า ท่านประมุขของพวกเจ้ามีที่มาใหญ่โตทีเดียว ลู่หลิงกุยตอบเสียงราบเรียบ ผู้แซ่ลู่ไม่กล้าเอ่ยสุ่มสี่สุ่มห้าแต่บอกเรื่องจริงเรื่องหนึ่งแก่คุณชายได้ บัดนี้ เขาจูลู่ชักชวนยอดฝีมือขั้นหนึ่งสี่คนเข้าภูเขา มีทั้งดัชนีอัศจรรย์และวัชระอย่างละครึ่ง นอกจากผู้แซ่ลู่มาต้อนรับคุณชายแล้ว ยังมีอีกสองกลุ่มคอยรับคนเข้าภูเขา ท่านประมุขถึงขั้นไปพบเฉาฉางชิงด้วยตนเอง จะให้อริยปราชญ์ผู้นี้เป็นเคอชิงของเขาจูลู่ สีเฟิ่งเหนียนตะลึงพึงเพลิด ดังได้ยินองค์การจากสวรรค์ เอ่ยท้าทายว่า เช่นนั้น ท่านประมุขของเจ้าไฉนไม่ให้หวังเซียนจือเป็นรองประมุขเสียเลยเล่า จากนั้นเลือกเติ้งไท่เออเป็นเคอชิง แล้วเขมือบสุสานกระบี่สกุลอูในคำเดียว จากนั้นประกาศเป็นใหญ่ในยุทธจักร เช่นนั้นถึงเรียกขานว่าหน้าเกรงขามแปดทิศ ลู่หลิงกุยเอ่ยชัดถ้อยชัดคำ ผู้แซ่ลู่จะนำข้อเสนอของคุณชายไปบอกต่อท่านประมุข สีเฟิ่งเหนียนส่งเสียงเฮอเฮอเลียนแบบแม่นางบางคน นับว่าออกคำสั่งไล่แขก ลู่หลิงกุยนับว่าคล่องแคล่ว ไม่พูดพร่ำอีก หันหัวม้าพาคนจากไป สตรีสวมชุดแพรพันบางเบายังไม่วายหันกลับมายิ้มมอง สีเฟิ่งเหนียนยืนเหม่ออยู่กับที่ ไม่ค่อยใส่ใจจอมมารของเขาจูลู่นัก แต่ออกจะคลางแคลงใจต่อประมุขที่เป็นดั่งมังกรเจียวโผล่ออกมาเพียงหนึ่งเกล็ดครึ่งกรงเล็บ อย่าได้เห็นว่า เมื่อครู่เขาไม่เชื่อถ้อยคำของลู่หลิงกุย แต่ไม่นึกประมาทแม้แต่น้อย เขาจูลู่ยืนหยัดในยุทธภพมาได้ถึง800 ปีโดยไม่ล้ม ภัยพิบัติเมื่อ60 ปีก่อน นับว่าร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรรคมาร100 ปีก่อน เซียนกระบี่ในอดีต นอกจากปฐมอาจารย์หลี่แล้ว ท่านอื่นๆล้วนเคยควบคุมกระบี่ไปเขาจูลู่เพื่อเข็นฆ่าสังหารครั้งใหญ่โดยไม่มีข้อยกเว้น ผู้ก่อตั้งราชวงศ์แต่ละยุคสมัย เป็นผู้ยิ่งใหญ่ปรีชาสามารถ ผู้สืบทอดอำนาจรุ่นต่อมาก็ไม่น้อยหน้า แต่หลังจากนั้นก็เป็นดั่งตะวันลับขอบฟ้า บางครั้งปรากฏผู้กอบกู้แผ่นดินให้รุ่งเรืองต้านทานคลื่นคลั่ง แต่ก็เป็นเพียงยืดอายุไขของราชวงศ์หนึ่งๆออกไปเท่านั้น ไม่อาจกลับมารุ่งเรืองยิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิม ตำแหน่งประมุขของเขาจูลู่เท่าที่เคยมีมา มีทั้งสิ้น9 คน หลิวสงเทาเป็นประมุขคนที่9 ประมุขแต่ละท่านล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ห่างชั้นจากหวังเซียนจือเพียงเส้นบางๆ หากไม่ยิ่งใหญ่แทบเท่าเทียมหวังเซียนจือ พรรคมารยินดีปล่อยให้ตำแหน่งประมุขว่างเว้นหลายสิบปี ดีกว่าให้ชนชั้นพื้นๆธรรมดานั่งครองตำแหน่งประมุข ผู้ใดได้เป็นประมุข ไม่ว่าจะเป็นบุคคลไม่มีชื่อเสียงนอกเขาจูลู่อย่างไร แต่ในเขาจูลู่ย่อมเป็นบุคคลยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาสามัญ อย่างหลิวซงเทา หลังจากมารเข้าแทรกแล้วก็ออกจากเขาจูลู่สังหารคนเกินหมื่น เป็นเหตุให้ยุทธภพและราชสำนักลุกนั่งไม่ติด ต่างขัดขวางเต็มกำลัง แต่ยังคงไม่มีประโยชน์ ลำพังฮ่องเต้แห่งเก้าแคว้นในสมัยชุนชิวก็ถูกหลิวทรงเทาสังหารไปสอง องค์แรกถูกเขาแยกร่างบนบัลลังก์ อีกองค์ถูกบั่นพระเศียรขณะบรรทมบนพระแท่น คนนางเสนาบดีแม่ทัพในจงหยวน ยิ่งถูกเขาสังหารไปนับไม่ถ้วน เล่าขานว่า เจ้ากูซูเทพจารย์รุ่นนั้นของเขาหลงหู เร่งรุดมาถึงสระมังกรจัดแท่นบวงสรวงด้วยตนเอง ทำลายดอกบัวโชคชะตาม่วงทอง6ดอก หยิบยืมพลังมนุษย์เทวา ใช้ตะปูอัศนีสวรรค์9ชั้นฟ้าตึงสังหารหลิวสูงเทาที่อยู่ห่างไป10,000 ลี้ นับจากนั้น ผู้มีความสามารถโดดเด่นเลิศล้ำรุ่นเดียวกับหลิวซงเทา ไม่ว่าจะเป็นเซียนกระบี่หรือบุคคลในสามศาสนา ล้วนไม่มีผู้ใดพิสูจน์มรรคาอายุวัฒนะได้ อาจเพราะสวรรค์พิโรธที่พวกนี้เอาแต่นิ่งดูดาย ประตูสวรรค์จึงปิดผนึกถึง20 ปี สีเฟิ่งเหนียนยิ้มหยันตนเอง หลายปีก่อนหน้านี้ ชอบฟังชีวประวัติของบุคคลอย่างหลิวซงเทา แต่พอตนคลุกคลีในปลักโคลนหลายเที่ยว ก็ไม่นึกอิจฉาเลื่อมใสแล้ว บินไปบินมาทั้งวัน โดนฟันหลายดาบก็ไม่ตาย นับเป็นคนในยุทธภพได้อย่างไร ต้องเป็นเทพเซียนแล้ว สีเฟิ่งเหนียนเบือนหน้าเล็กน้อย ทำใจให้สงบ ไม่นึกถึงประมุขเขาจูลู่อันใดนั่น ดึงมือข้างหนึ่งออกจากชายแขนเสื้อ ทำมือเป็นสัญญาณให้เดินทางต่อไป กู้ต้าจู่ ซึ่งเป็นราชสีห์อ้าปากคำโต เอ่ยขอตำแหน่งผู้บัญชาการทัพทหารราบเป่ยเหลียง ติดตามสีเฟิ่งเหนียนไป สองคนเคียงบ่าเคียงไหล ชายชราที่ไม่ท้อแท้หมดกำลังใจอีกต่อไป ยิ้มพลางเอ่ยถามเสียงเบา เตียนเซีย ก่อนหน้านี้ ข้าหน้าหนาขอตำแหน่งที่เป็นเผือกร้อน ท่านอย่าถือเป็นจริงเป็นจัง ตอนนี้ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียง ขาดสิ่งใดต้องการสิ่งใด กู้ต้าจู่ก็พอจะรู้บ้าง ไม่เพิ่มความยุ่งยากให้ท่านแล้ว สีเฟิ่งเหนียนไม่ตบหน้าบวมเป็นคนอ้วน พยักหน้ากล่าวว่า ก่อนหน้านี้ให้จงหงอู่แม่ทัพสวามิภักดิ์ปลดเกราะไปทำนา ข้าใช้วิธีไม่ใคร่หน้าดูชม หากแต่ต้องเยียนบนหลวนผู้บังคับการทัพทหารราบอีก ต่อให้เป็นสีเซียวลงมือเองก็ไม่ง่าย แต่แม่ทัพกู้วางใจ ตกลงไว้ดิบดีแล้ว รองผู้บังคับการทัพทหารราบย่อมเป็นของท่านแน่ กู้ต้าจู่ยิ้มถามว่า ข้ากู้ต้าจู่ พอจะมีชื่อเสียงด้านยุทธนาวี ให้ไปเป็นรองผู้บังคับการทัพทหารราบ เตี้ยนเซี่ยไม่กลัวว่าจะถูกเยียนบนหลวนผู้มีคุณงามความชอบในการรบกีดกันปัดแข้งปัดขา ทำให้เตี้ยนเซี่ยคนเสนอชื่อข้าต้องอับอายขายขี้หน้าไปด้วยหรอกหรือ สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า ดูผิวเผินแล้ว ปัจจัยทุกอย่าง ไม่ว่าจังหวะเวลา ชัยภูมิ หรือความสมัครสมานจะอยู่ข้างเยียนเหวินหลวน แต่มีคำหนึ่งที่ข้าได้เห็นบนผนังโรงเตี๊ยม เขียนไว้ดียิ่ง อยู่ที่สูงไม่อาจนั่งนาน อย่าใช้ความภาคภูมิใจชั่วขณะบดบังคนรุ่นหลัง เยียนเหวินหลวนปลูกฝังสายหลักมา20 ปี ทำให้น้ำนิ่งทั้งสระ คนผู้นี้ดูแล้วดั่งตะวันเจิดจ้ากลางฟ้า มีอำนาจสั่งการในทัพทหารราบ แท้จริงแล้ว ไม่ได้มั่นคงดังถังเหล็ก ในแวดวงขุนนาง งูเจ้าถิ่นก็มีข้อดีของงูเจ้าถิ่น มังกรข้ามแม่น้ำก็มีข้อดีของมังกรข้ามแม่น้ำ อีกอย่าง หากท่านกินตำแหน่งของเยียนเหวินหลวนไม่น่าดูชม ยังคิดเล่นแง่กับข้าจนถึงที่สุด ข้าจะอาศัยเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ดำเนินการ ให้เขาและจงหงอู่กลับไปใช้ชีวิตยามชรา อมตังเมหยอกลูกหลาน กู้ต้าจู่ปลายตามองรถม้าที่หวงฉางโดยสาร อย่างปลดปลง หากหวงฉางเป็นบัณฑิตคล่ำคลือ จงรักภักดีอย่างโง่เขลา ก็คงไม่ไปเป่ยเหลียงแล้ว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม รุ่นหลังของแม่ทัพในเป่ยเหลียง ซึ่งก็คือพวกลูกหลานตระกูลแม่ทัพ น้อยนักจะให้บุตรหลานในตระกูลไปใช้ชีวิตบนหลังม้าตามชายแดน เว้นแต่เป็นตระกูลชั้นสองชั้นสาม จงหงอู่ก็ไม่ได้ให้จงเฉิงซินเข้าร่วมทัพ ประการแรก เพราะไม่อยากให้ขาดผู้สืบต่อการกราบไหว้บรรพชน ประการที่สองเพราะสายตาแหลมคม มั่นใจว่าขุนนางบู๊ปกครองเป่ยเหลียง20 ปี สั่งสมเรื่องทุจริตเรื่องบกพร่องไว้ หนักหนาสาหัส ถึงตอนนั้น ย่อมเปลี่ยนเป็นขุนนางบนมารับมือบริหารจัดการ แต่หลายปีมานี้ จอบเล็กๆของราชสำนักขุดรากฐานกำแพงเต็มที่ เมื่อก่อน มีเหยียนเจียซีกลายเป็นพยาธิต่อมาก็จิ้นหลันถิงได้ดิบได้ดี เหยาไปเฟิงปราดผู้ยิ่งใหญ่เข้านครหลวงเป็นขุนนาง เรียกว่าทุ่มทองพันตำลึงซื้อกระดูก ทำให้ปัญญาชน ซึ่งเดิมทีมีจำนวนไม่มากอยู่แล้วในเปยเหลียงต่างกูเข้านครหลวง อันที่จริงสำหรับข้า หวงฉางจะเข้านครหลวงเพื่อรับตำแหน่ง จะมีความรู้ความสามารถเท่าใดก็ไม่เป็นอันใด ที่สำคัญก็คือขุนนางทัดทานมือสะอาดอย่างเขา ยอมไปเป็นขุนนางที่เปยเหลียงก็เพียงพอแล้ว ราชสำนักขยะแขยงเปยเหลียงมา20 ปี ต่อไปก็สมควรสถานการณ์พลิกผันแล้ว กู้ต้าจู่ได้ยินก็หัวเราะลั่นอย่างองอาจ สำราญใจยิ่ง มาตรการลองอย่างเชิงก็มาลายหายไปราวควันหมอก บุรุษหนุ่มผมขาวอายุยังเยาว์ก็ใจกว้างเช่นนี้ ชายชราอย่างเขาใหญ่ต้องดำเนินการอย่างคนใจแคบ อาจเป็นเพราะหมดเคราะห์หมดโศก หลังจากนั้นก็เดินทางอย่างราบรื่นสงบผิดธรรมดา ใกล้ถึงเขาไฉสือ ก่อนเข้าภูเขามีแผงสุราริมทางแห่งหนึ่ง ท่านลงขายสุรา เมื่อเห็นหูชุนหยาดังเห็นบุตรสาวแท้ๆของตน เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่เก็บค่าสุรา นำสุราดีมาเลี้ยงคนในขบวนนี้ หูชุนหยาก็ไม่กระมิดกระเมียน รินสุราให้ตาเท้าห่วง สีจันและโจชินหู ส่วนพวกสีเฟิ่งเหนียนที่ทำให้นางทั้งตระหนกและหวาดหวั่น ย่อมข้ามไปไม่รินให้ สีเฟิ่งเหนียนไม่มีความรู้สึกดีต่อสตรีเจ้าเล่ห์เอาแต่ใจอย่างนาง แต่บัดนี้นึกในใจว่า สตรีที่ทำให้คนรู้สึกเอือมอย่างนาง ก็ยังมีจิตใจที่อ่อนโยนอยู่บ้าง เขานั่งดื่มสุรา ส่วนกู้ต้าจู ดื่มหนึ่งชามลงท้อง จนเกิดอารมณ์สุนทรี เงยหน้ามองภูเขา เอ่ยเสียงกังวาน ฟ้าไม่สนดินไม่สน สนแต่สุรา หวงฉางดื่มรวดเดียวหมด หลังเช็ดปากแล้วก็ยิ้มเอ่ยว่า รุ่งเรืองก็ช่าง มรณาก็ช่าง ได้ดื่มก็พอ สีเฟิ่งเหนียนไม่ร่วมวงด้วย เพียงยิ้มแล้วชนจอกกับหยวนจัวจง ดื่มช้าๆคำหนึ่ง เขาชัยสืออยู่ห่างจากเมืองพลุกพล่าน ถนนยาว40 ลี้ ซึ่งเป็นทางเข้าภูเขาล้วนเล็กแคบยากสัญจร ไม่เช่นนั้นคงถูกทางการปราบจนโงหัวไม่ขึ้นแล้ว ทว่าถนนช่วงท้ายอีก20 ลี้ ให้ความรู้สึกปลอดโปร่งกว้างขวาง ปูพื้นด้วยแผ่นศิลาชิงสือขนาดใหญ่ รถม้า3 คันแล่นพร้อมกันได้ เห็นได้ถึงกำลังทรัพย์สินของเขาชัยสือ ถนนวนอ้อมระหว่างเขาเขียวน้ำใส หูชุนหยากระซิบกระซาบกับชายวัยกลางคนที่ดูแล้วมีฐานะค่อนข้างสูง นางหันมาชี้ที่สีเฟิ่งเหนียนเป็นระยะ ชายกลางคนผู้นั้นสีหน้าทะมึงทึง แววตาดุดัน เด่นชัดว่าไม่มีความรู้สึกดีให้แขกที่ไม่ได้รับเชิญผู้นี้ สีจันและโจชินหูไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง แต่ในเขาไฉสือ หูชุนหยาเป็นคนหนูของประมุข สีจันเอ่ยเตือนได้บ้าง ทว่าต่อให้เขาอยากพูด โจชินหูอยากพูด ก็ไม่รู้จะเอ่ยปากอย่างไรดี เพียงชั่วขณะ บรรยากาศบนถนนแปลกพิกล ขบวนคนและม้าที่มาต้อนรับหูชุนหยามีมากขึ้น ม้าหลายสิบตัวควบขี่เร็วรี่มาถึง ลักษณะท่าทางไม่เป็นรองกลุ่มทหารบนเนินหางมังกร เสียงเรียกคุณหนูใหญ่ดังขึ้นเป็นทอดๆ ยิ่งทำให้หูชุนหยากระยิมยิ้มย่อง หวังมาดโอหังอวดดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมือกระบี่ชุดคามรูปลักษณ์หมดเจาะดังเทพเซียนขี่ม้าลงเขา ปรากฏขึ้นในสายตานาง ยิ่งทำให้สองตาหูชุนหยาร้อนรืนดังได้รับความไม่เป็นธรรมเทียมฟ้า มือกระบี่ท่วงท่าไม่สามัญสอดรับกับคำว่าบุรุษอายุ40เปี่ยมดังบุปผา ยิ่งอายุมากยิ่งเนื้อหอม แขวนกระบี่ยาวเก่าแก่โบราณที่วางเอว ผู้ตรงด้ามกระบี่โยกไหวไปมา นอกจากกระบี่แล้วยังมีไหสุราโดดเด่นสะดุดตา บุรุษชุดคามรีบค้อมเอว แววตาอ่อนโยนทนุถนอม ลูบศีรษะของบุตรสาว จากนั้นประกบมือคำนับมาทางทุกคน สีจันและโจชินหูรีบประกบมือคำนับตอบ เขาไฉสือร่ำรวยพื้นฐานแน่นหนา ผู้คนบนเขามากมี พวกเขาทวนเดียวม้าเดี่ยวท่องยุทธภพ ไม่อาจล่วงเกินเขาไฉสือเป็นอันขาด เจ้าหงตันรู้นิสัยของบุตรสาวตนเองเป็นอย่างดี ไม่เชื่อวาจาสาดน้ำสกปรกโดยสิ้นเชิง กลับเห็นสีฉีสำคัญเป็นพิเศษ ขณะขึ้นเขาก็เป็นฝ่ายดึงสายบังเหียนผ่อนความเร็ว เอ่ยเสียงอบอุ่นว่า ชนหยาไม่ประสีภาษา นางเดินทางครั้งนี้ ดีที่คุณชายสีคอยดูแล คราวนี้มาเยือนเขาไฉสือ หากมีที่ต้อนรับไม่ทั่วถึง ขอคุณชายสีบอกกล่าวได้โดยตรง ในเมื่อผ่านพบก็เป็นพี่น้องคนกันเองแล้ว ให้ถือว่าเขาไฉสือเป็นบ้าน สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า สีฉีได้ยินชื่อเสียงของเขาไฉสือมาเนิ่นนานแล้ว กระบี่เมาไม้96เพลงของจอมยุทธเจ้าทรงพลังสถานฟ้า รู้จักทางยุทธภพ คราวนี้มารบกวน ก่อนสีฉีเข้าภูเขายังกังวลใจ แต่หลังจากได้พบจอมยุทธเจ้า นับว่าสบายใจแล้ว เจ้าหงตันหัวเราะอย่างเบิกบาน เอ่ยซ้ำๆว่าชมเกินไปแล้ว ภูเขาด้านที่หันรับแสงตะวันมีเรือนเล็กแยกเอกเทศเป็นหลังๆ ปลูกเรียงรายต่อเป็นผืน ป่าไผ่แน่นขนาด ทัศนียภาพวิจิตร เป็นสถานที่พำนักสำหรับอาคันตุกะผู้มาเยือนเขาไฉสือ เรือนเล็กสร้างด้วยไผ่ อบอุ่นในหน้าหนาว เย็นสบายในหน้าร้อน เครื่องใช้ภายในเรือนส่วนมากก็ทำจากไม้ไผ่ ไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยไผ่ ขลุ่ยเซิงทำจากไผ่ เตียงไผ่หรือโต๊ะไผ่ งานแกะสลักรากไผ่ ล้วนเป็นฝีมือของช่างใหญ่เลื่องชื่อ แฝงกลิ่นอายเก่าแก่โบราณ เจ้าหงตันจัดการให้คนในขบวน เข้าพักอย่างเอาใจใส่ในทุกรายละเอียด ก่อนดึงตัวบุตรสาวขึ้นเขาไปพบประมุขตัวจริง สีเฟิ่งเหนียน หลังจากออกจากเรือนแล้วก็ลัดเลาะไปตามถนน ปูหินสายเล็กเข้าสู่ป่าไผ่ สองข้างทางมีรั้วไม้ปักไว้ ระหว่างทางมีโคมแดงแขวนตามราวไผ่ คาดว่ายามโพเพแสงจากโคมไฟทอดยาวสองข้างทาง จะกลายเป็นทัศนียภาพอันงดงามพบเห็นได้ยาก เดินไปเรื่อยๆ ก็มาถึงหน้าวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง เสียงธารน้ำไหล วัดเก่าแก่เป็นวัดในพื้นที่ของเขาไฉสือ ไม่เปิดให้คนนอกเข้ามากราบไหว้ กลอนคู่หน้าประตูนั่นเขียนว่า หากไม่กลับตัวกลับใจ เรื่องทุกข์ไร้ใครช่วย สำนึกรู้แจ้งแล้วไซข้าไม่ต้องแผ่เมตตา น่าสนใจทีเดียว กลับตัวกลับใจ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเล็กน้อย คิดหมุนตัวกลับไปทางเรือนพำนัก ภูตพลังหยินปรากฏที่ข้างกายเขา ผ่านการพักฟื้นมาระยะหนึ่ง ใบหน้าของมันกลับมาเปล่งประกายกว่าครึ่งแล้ว เพียงแต่เหลือห้าแขน ดูแล้วแปลกประหลาด ในเมื่อเขาไม่อยากเข้าไปในวัด และไม่อยากรีบกลับไป จึงเดินไปยังริมธารนอกวัด นั่งยองบนก้อนหินใหญ่ ฟังเสียงธารน้ำไหลเอื่อยเสนาะโสต หนึ่งคนหนึ่งภูตพลังหยิน จิตใจสงบจนลืมตัวตน ภูตพลังหยินก้มมอง เห็นรองเท้าของเขาเปรอะดินโคลนจึงยื่นมือไปปัดเบาๆ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า ไม่ต้องปัดแล้ว ขากลับยังต้องเลอะอีก แต่ภูตพลังหยินยังทำงานจุกจิกนี้อย่างเงียบๆไร้ซุ้มเสียง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องบาดหูดังมาจากด้านหลังของทั้งสอง ผีผี เด็กน้อยสวมชุดหลากสีกลุ่มหนึ่งคล้องตะกร้าไผ่ที่แขน ถือจอบเล็กสำหรับขุดหน่อไม้ ต่างได้ผลเก็บเกี่ยวในป่าไผ่ บัดนี้เห็นสตรีชุดแดงที่หันหน้ามาทางด้านหลังได้ จึงคิดว่าเป็นผีป่าที่ซ่อนตัวในป่าไผ่ อย่ากลัว ที่นี่เป็นวัด พวกเราขว้างผีตัวนี้ให้ตาย ใช่ พ่อบอกว่าพวกไสยศาสตร์เอาชนะความบริสุทธิ์เที่ยงธรรมไม่ได้ ผีกลัวเสียงสวดมนต์ในวัด ขว้างมันแล้วท่องพันอักษรไปด้วย เด็กที่โตหน่อยร้องบอก แล้วขว้างจอบออกอย่างแรง เด็กคนอื่นๆก็กระทำตาม เด็กน้อยบนเขาไฉสือ รู้จักหาสมุนไพรมาบำรุงร่างกายตั้งแต่เล็กแล้ว จึงมีแรงมาก ขว้างได้ไกลไม่ใช่เด็กทั่วไปจะเทียบได้ จอบ7-8เล่มขว้างมาทางริมน้ำ เด็กหญิงที่กรีดร้องต่างรวบรวมความกล้า แต่กำลังแขนอ่อนด้อยกว่า ขว้างจอบไม่ถึงริมน้ำ ปากก็เริ่มท่องพันอักษรที่โรงเรียนให้ท่องจำ ขว้างจอบจนหมดสิ้นแล้วแต่ไม่โดน เด็กผู้ชายก้มเก็บก้อนกรวดขนาดพอดีมือมาขว้างใส่ แต่น่าเสียดาย ไม่ว่าจะขว้างปาอย่างไร วิถีก็เบี่ยงเบนออกสิ้น ไปตกรอบๆตัวผีสองหน้าตนนั้น เด็กๆไม่มีความกลัวอย่างตอนแรกแล้ว ยิ่งขว้างยิ่งใจกล้าขึ้น ขนาดเด็กหญิงที่ขี้ขลาดที่สุด ก็เริ่มหัวเราะพลางขว้างปาหินอย่างเห็นเป็นเรื่องสนุก หินกรวดรอบๆหมดแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นหน่อไม้ในตะกร้า ภูตพลังหยินดึงแขนสีเฟื่องเหนียนไว้แน่น เขาถึงไม่หันไปมอง ไป เรียกท่านพ่อท่านแม่มาตีผี เด็กคนหนึ่งออกคำสั่ง เด็กหญิงคนหนึ่งจ้องมองตาอย่างรังเกียจ อัปลักษณ์เป็นผีจริงๆด้วย คำว่าอัปลักษณ์นี้ อาจรุนแรงกว่าฝีมืออันเหี้ยมโหดของหานเตียวซื่อเสียอีก สีเฟิ่งเหนียนคิดเอ่ยคำ หันไปมองเห็นมือหนึ่งของมันเกาะแขนเขาแน่น อีกสี่มือกุมสองลัก นิ้วงอดังกรงเล็บ โลหิตผุดซึม คิดฉีกกระชากผิวหนังใบหน้าออก เขายกมือขึ้นเบาๆ ค่อยๆดึงนิ้วมือนางออกทีละนิด มองไปทางสายธาร แล้วโอบไหล่นาง ให้ศีรษะนางซบบนไหล่ของเขา น้ำตาสายเลือดไหลจากดวงตาในสองลักลงมา สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยพึมพำว่า สีอิง ไฉนเจ้าถึงได้น่าดูชมเช่นนี้ ถึงขั้นตอนอยู่นอกเมืองเสินอู่ ก่อนข้ายืมกระบี่ชนชิว ยังคิดว่าตายพร้อมเจ้าก็ไม่เลว ลักปลาโมดกำลังร่ำไห้ ลักสังเวชกำลังยิ้ม